สวัสดีครับพบผม kruakeforecast นะครับเป็นประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแบบไลฟ์สดนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นะครับมีนาคม สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมถ้าทาง Channel YouTube ก็จะเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ในชั้นเรียนเลขพยากรณ์จะเป็นการเรียนนะครับเรียน รูปแบบออนไลน์นะครับเป็นการเรียนชั้นเรียนเลขพยากรณ์แบบคลาสออนไลน์นะครับเป็นวันแรกนะครับต้องขออภัยที่ผม แจ้งนะครับแจ้งเป็นวันที่สามสิบใช่ไหม พอดีว่าผมดูตารางผิดครับ <laughs> ต้องขออภัยผมนึกว่าเป็นจันทร์ที่สามสิบมันเป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมเลยพิมพ์ผิดต้องกราบขออภัยนะครับก็ท่านใดที่สมัครเรียนเข้ามานะครับทั้งสิบท่านนะครับก็ พบกันนะครับในชั้นเรียนพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับที่เจ็ดมีนาคมถ้าเป็นถ้าเป็นในช่อง YouTube ก็คือวันนี้แหละครับยี่สิบเจ็ดมีนาคม นะครับช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งอ่าไม่ใช่ช่วงหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับเวลาชั่วโมงครึ่งเราเรียนทั้งสิ้นสิบชั่วโมงนะครับเราเรียนทั้งสิ้นสิบชั่วโมง ก็ ก็เป็นสิบห้าชั่วโมงสิบเอ่อสิบคาบเรียนสิบห้าชั่วโมง <coughs> นะครับเนื้อหาแน่นๆเลยนะครับผมไอรีวิวเนี่ยที่ผมทำเนี่ยก็เพื่อเป็นการขยายความเท่านั้นนะครับไม่ไม่ได้เป็น เกี่ยวกับ ขออภัยครับ ลืมปิดเสียง <laughs> ลืมลืมปิดเสียงนะครับ ก็ ก็เริ่มเรียนพรุ่งนี้นะครับทุ่มครึ่งทุ่มหนึ่งเจอกันเลยนะครับอ่ะโอเคมาเข้าสู่รีวิวของเลขกลุ่มนี้นะครับเลขกลุ่มนี้ก็คือเลขกลุ่ม หนึ่งหก หนึ่งหกแปดสองนะครับผมตั้งชื่อว่าผู้แบกรับความฝัน บางคนงงอะไรเนี่ยหนึ่งหกแปดนะเป็นเลขอ่ะ เนื่องจากว่ามันมีเลขสองท้ายไง พอมีสองท้ายคนที่เรียนในชั้นเรียนจะทราบดีคนที่มีเลขท้ายเป็นเลขสองลักษณะ ที่เขาจะตัดสินใจส่วนใหญ่เราจะเป็นแบบไหนอ่ะโอเคเดี๋ยวเข้ามาสู่การรีวิวกันเลยนะครับ เลขกลุ่มนี้นะครับเลขกลุ่มนี้เนี่ย อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะครับ เข้าไม่ได้ อ่า เลขกลุ่มนี้นะครับผมจะเข้าไปดูว่ามีใครเข้ามาดูหรือยัง เลขกลุ่มนี้นะครับมาจากเลขกลุ่มสามตัวนะครับก็คือหนึ่งหก หกหนึ่ง หกแปด แปดหกแล้วก็แปดสอง สองแปดนะครับใครที่อยากจะไปศึกษาเลขคู่ครูเอกทำรีวิวไว้แล้วกลับไปดูได้นะครับถ้าเป็นเลขสามตัวเอามารวมเป็นสี่ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งหกแปดนะครับแปดหกหนึ่งแล้วก็หกแปดสอง สองแปดหกไปดูมาได้ครับขยายความได้เช่นกันนะครับสำหรับท่านที่ติดตามทาง YouTube นะครับอยากได้เอ้ยเลขกลุ่มนี้ไปดูกลุ่มไหนได้อะไรเงี้ยนะครับผมอ่ะ มาดู อ่ามาดูทิศทางก่อนว่าเราจะรีวิวอันไหนก่อนมีหน้ากับท้ายนะครับสี่ตัวหน้ากับสี่ตัวท้ายสี่ตัวหน้าสำหรับเลขรีวิวสี่ตัวนะครับจะไม่มีศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับจะเป็นตัวที่สามแล้วก็เรียงมาถึงตัวที่ ตัวที่ หนึ่ง สอง สามได้เป็นเป็นตัวที่สาม สาม สี่ ห้า หกนะครับครูเอกเนี่ยดูเลขเก้าหลักนะครับครูเอกไม่ดูเลขเดียวคือศูนย์ เพราะว่าศูนย์มันเปลี่ยนไม่ได้แต่ถ้าเลขไหนดูเปลี่ยนได้ครูเอกก็จะ เวลาที่ครูเอกทำนายครูเอกก็จะทำนายยาวไปเลยนะครับส่วนถ้าเลขถ้าเลขไหนที่มันไม่ได้อย่างเช่นมีศูนย์เนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ก็ ศูนย์มันเปลี่ยนไม่ได้ครูเอกก็จะตัดออก นึกออกใช่ไหมครับก็จะไม่ดู แต่ครูเอกไม่ใช่ดูเจ็ดตัวนะ ครูเอกดูเก้าตัว นึกออกใช่ไหมครับ ครูเอกดูเก้าตัวนะครับไม่ดูเจ็ดตัวใครอยากรู้ว่าเออครูเอกทำไมถึงดูเจ็ดตัวเก้าตัวเป็นในชั้นเรียนครับอธิบายเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับอ่ะโอเค มา หน้ากับท้ายนะครับเอาตัวหน้าก่อนกลุ่มเนี้ย ที่ผมให้ตัวหน้าก่อนเพราะว่าบุคลิกกลุ่มเนี้ย ดูดีครับดู เข้าถึง ดูเข้าหา ดูทั้งทั้งเข้าหาด้วยแล้วก็เปิดรับด้วยบางคนเห็นหนึ่งหกจะชอบไปมองที่ความหยิ่งนั่นเป็นบุคลิกที่เกี่ยวกับ รูปลักษณ์ภายนอกที่คนเห็นเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักดูแลตัวเองดีอ่ะ อ่าดูแลตัวเองดีแต่งตัวดีอาบน้ำแต่งตัวแล้วเขาเป็นคนชอบแต่งตัวแต่งตัวแบบเวอร์วังอลังการอ่ะ นึกออกไหมมันเป็นหนึ่งหกแปดอ่ะ นะครับคือสวยก็ต้องสวยพิ้งหล่อก็ต้องหล่อเฟี้ยวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแต่งแต่เต็มทุกครั้งที่จะออกจากบ้านนะหรือแม้กระทั่งอยู่บ้านก็ชุดนงชุดนอนอะไรพวกเนี้ยคือเขาจะมีรูปแบบการแต่งตัวของเขาที่แบบ ใครเห็นก็ต้องรู้ว่าโอ้โหนี่นางพญาเกินอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมมีชุดนอนก็จะเป็นเดรสสวยๆเพราะบางคนนี่ชุดนอนบางคนก็ไม่ใส่บางคนก็เสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะไรนึกออกใช่ไหมแต่แต่นี่ก็จะแบบชุดเดรสสวยๆอะไรเงี้ยผู้ชายก็จะเป็นชุดแบบคุณนายคุณเออคุณชายอะไรเงี้ย เออประมาณนั้นเลยบุคลิกแบบเนี้ย ซึ่ง มันก็แล้วแต่คนชอบนะถามว่าดึงดูดไหมคนก็ชอบความสะอาดสะอ้านความสวยงามใช่ไหมหล่อเท่ นะแล้วเขามีข้อหนึ่งที่มันดู ที่มันดูทำให้คนอื่นอะดึงดูดก็คือเขามีลักษณะของเลขแปดสองที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็คือเขาเป็นคนที่ดูอบอุ่น เข้าถึงคนง่าย นึกออกใช่ไหมครับมีรอยยิ้มละไมที่แบบเอ้ยใครเห็นถึงไอ้ทีแรกเห็นเป็นหกแปดก็น่าจะแบบเป็นโคเวอร์บางแต่มันแบบ คนเข้าถึงง่ายผมเทียบกับคนไหนดีอะ ที่เราเห็นภาพของพวกดาราแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย เหมือนจะเวอร์นะแต่ไม่เวอร์อะ นึกออกไหมครับไอ้เอาแบบไหนดีอะ ส่วนตัวผมชอบ เหมือนจะดูสวยพลั่งแต่ก็มีความ ตลกในตัว ถ้าผู้หญิงนะ ถ้าผู้ชายก็เหมือนจะตลกแต่ไม่ตลก อ่าเอางี้นะเหมือนถ้าผู้ชายผมมองเป็นคุณ อ่าน้องก้าวอ่ะ เหมือนเขาจะหล่อเขาจะเท่แต่เขาก็มีความเป็น ตลกตลกหรืออ่าน้องธนนท์อย่างเงี้ย นึกออกไหมเออมันจะมีความเนียบเนียบอยู่แต่แฝงไว้ด้วย ความที่แบบน่ารักน่าคุยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นน่ะ หนึ่งหกแปดสองเนี่ยผมถือว่าอยู่ข้างหน้าบุคลิกโอเคนะ ดึงดูดีครับแต่งตัวดีสะอาดสะอ้านเลยนะครับแล้วก็งานที่เหมาะก็คืองานที่อะไรก็ได้อ่ะ คนแบบนี้ผมว่าเข้าคนง่าย อืมเปิดบุคลิกมาแบบนี้ผมว่าเข้าคนง่ายใครๆก็ชอบ นะครับผม อันนี้มุมมองผมนะ <laughs> โอเค นะครับโอเคต่อไป นะครับมาดูตัวท้ายกันที่เราพูดถึงผู้แบกรับความฝันเนี่ย คืออะไร ผู้แบกรับความฝันเนี่ยสำหรับผมเนื่องจากว่ามันอยู่เลขท้ายมันเลขสองสำหรับกลุ่มนี้นะ คนเลขสองท้ายนะครับส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าอกเข้าใจคนอื่น นะครับ เข้าอกเข้าใจคนอื่นเป็นคนที่ คิดอะไรเป็นมุมที่แบบว่า เฮ้ย ทำไอเดียเนี้ยคนอื่นจะเข้าใจไหมไอเดียเนี้ยคนอื่นจะรับรู้ยังไงไอเดียเนี้ยความคิดเนี้ย เขาจะมอง ไม่ดีไหม หรือว่าเขาจะเห็นด้วยหรือเปล่า จะมีความเป็นแบบเนี้ยอยู่ในตัวเสมอ เออถ้ารู้สึกไม่ทั้งทั้งที่บางทีในใจเขาก็ขัดนะเขาอาจจะเป็นคนที่จริงๆอาจจะเป็นคนที่แบบอยากจะได้อะไรเร็วๆนู่นนี่นั่นแต่พอมันเป็นเลขสองท้ายปุ๊บเขาจะมีลักษณะของ ไม่เอาดีกว่า เราค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า อืมถึงแม้ใจอาจจะอยากได้ในเรื่องบางเรื่องนะที่เขาอยากได้มา ไม่ดีกว่า อ่าอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราไปเจอคนที่เราไม่ชอบ แต่ไม่ไม่จะถามว่าเรียกว่าฝืนก็ได้นะไม่ชอบแล้วแบบก็ต้องนั่งคุยกันด้วยก็ยังคุยด้วยอัธยาศัยไมตรีหรือวางวางตัว ที่แบบว่าไม่ได้ต่อต้านนะ นึกออกใช่ไหมเขาจะเป็นคนประมาณนั้นนะ บางคนรู้สึกเหมือนดูใจดีแต่ลองคิดดูนะอันนี้ผมแค่บอกว่าเหมือนจะดูใจดีแต่ถ้าคนนี้เป็นคนไม่ดีนะคนเลขสองคนดีน่ากลัวนะ เออนึกออกใช่ไหมเออเขาก็แบบเฮ้ยนิ่งอะไรเงี้ยเออนึกนึกภาพก่อนถึงจะเลขสองท้ายถ้าไปทางดีก็ดีถ้าไปทางไม่ดีก็น่ากลัวนึกออกใช่ไหมเออแต่คนประมาณนี้มันเหมือนจะเข้าใจมันจับทางเราได้อะไรประมาณเนี้ย นะครับนี่คือเลขสองท้าย ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขแปด คนที่มองภาพคนอื่นเป็นหรือว่า จับทางคนเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ แล้วรู้ว่าจะต้องทำอะไร ก็เหมือนกับงานที่เขาทำมันจะเล่นใหญ่ เขาจะสามารถถ่ายทอดไอเดียต่างๆเข้าถึงคนได้ง่าย คือคนที่ปกติคนจะชอบมองไปว่าหกสอง สี่สองเนี่ย ใช่ไหมที่แบบว่าเข้าถึงคนได้ง่ายมีมนุษยสัมพันธ์ดีนู่นนี่นั่น แปดสองเนี่ย สุดแล้วครับ เยอะด้วยจำนวนคนที่เขาเข้าใจนี่เยอะกว่าด้วย ผมถึงเรียกว่าเป็นแบกรับความฝันเนี่ยนึกออกไหม คือเขารู้ทุกคนทุกแง่ทุกมุมเยอะด้วย เรื่องที่เขาจะคิดเรื่องเขาจะทำเนี่ยมันต้องตอบโจทย์ทุกคน คนที่มีแปดสองท้ายอ่ะมันต้องตอบโจทย์ทุกคน ถ้าตัวเขามีกำลังหมายถึงว่าสมมุติว่าเป็นมีกำลังก็คือหรือว่ามี ลักษณะของตัวเขาอ่ะเป็นผู้นำอยู่แล้ว เป็นผู้นำครอบครัวเป็นผู้นำองค์กรหรือว่าเป็นหัวหน้าเป็นงานอะไรเงี้ยถ้าหรือว่ามีทรัพย์มีสินเป็นของตัวเองอยู่แล้ว เขาเนี่ยจะมองภาพออกว่าเขาจะใช้อำนาจของเขาไปทางไหนให้ตอบโจทย์ผู้คน เนี่ยคนเลขเนี่ย แต่ถ้าไม่มีมันก็มันก็อาจจะดูย้อนย้อนนิดนึงตรงที่ว่าเขาก็จะพยายามเข้าใจคนให้เยอะ บางทีก็ต้องไปแบบคนนั้นอยากได้นั่นคนนี้อยากได้เหมือนผู้ใหญ่บ้านนะ นะครับเหมือนผู้ใหญ่บ้านเหมือน เอ่อเหมือนนายอำเภอเหมือนผู้ว่าอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมเออต้องเข้าใจเขาไปทั้งหมดอ่ะ นั่นแหละเหมือนคนแบกรับคือนี่ในมุมคนดีนะ ถ้าในมุมคนไม่ดีคุณลองคิดดูคนที่มันเข้าใจทุกคนนะ มันก็คงดักทางออกหมดว่าเอ้ยเราจะไปทำอะไรเราจะทำสิ่งไหนอันเนี้ยมันน่ากลัว ใช่ไหมเออมันก็ดูน่ากลัวอยู่บ้างนะครับผม อ่ะคราวนี้ เรื่องต่อมาพอเป็นตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่หกเป็นเลขหก คราวนี้ไอเดียเลยเขาคิดวิธีการของคิดเนี่ยยิ่งสะท้อนว่าเฮ้ย สิ่งที่ผมคิดน่ะเอาไปทำได้นะใครสนใจใครอยากจะเอาไปทำ แบบเนี้ยหรือเขาสามารถถ่ายทอดให้มันเกิดขึ้นเป็นความจริง ได้ได้เก่ง แถมข้างหน้าถัดมาอีกพื้นฐานการทำงานเป็นเลขหนึ่งอีกไอ้สิ่งที่เขาคิดมองภาพรวมทั้งหมด ต่อมาเนี่ยเพื่อจะไปทำให้มันออกมาเป็นภาพที่เห็นชัดที่สุดเนี่ย เขากำลังเป็นคนดูแลสิ่งนั้นอยู่ ถ้าเป็นตัวเองถ้าเป็นเด็กๆนะถ้าเป็นเด็กๆแล้วไปมีเบอร์นี้นะหมายถึงว่าเด็กคนเนี้ยเขากำลังมอง เด็กคนนี้เขากำลังมองเป้าหมายชีวิตของเขาอยู่ นึกออกใช่ไหมมองเป้าว่าเอ้ย ฉันอยากจะทำอะไรฉันอยากจะได้อะไรกำลังเก็บงำถ้าเป็นเด็กนะอาจจะเก็บงำความรู้สึกของตัวเองแต่ถ้าพอโตขึ้นเขาจะมองคนรอบข้างเขาด้วยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ความฝันเขาก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปตามคนรอบข้างเขาด้วยนะ อ่านั่นแหละ ผมถึงบอกว่าเป็นเลขที่คนที่ แบกรับสิ่งที่ตัวเองต้องการสิ่งที่ตัวเองนอกจากตัวเองต้องการแล้วคนอื่นต้องการเขาก็แบกไว้ด้วย อืม ก็ถือว่าเป็นคนที่ ถ้าเป็นคนดีๆอ่ะเขารับผิดชอบเก่งมาก บริหารเก่งนะครับ บริหารความรู้สึกตัวเองได้ได้เก่ง เป็นคนที่ซึมซับอะไรได้เก่ง ทั้งๆที่ไม่ใช่เลขเจ็ดนะ ผมบอกว่า เจ็ด ห้า สองมีความคล้ายกัน สองเนี่ยเป็นคนซึมซับ ห้าเป็นคนพิจารณา เจ็ดนี่รายละเอียดทั้งหมด เพราะนั้นคนที่แบกเนี่ยเจ็ดนั้นแบกหนักสุดแล้ว ห้าก็ระดับลงมาเพราะว่ามันต้องไปจัดแจง ส่วนสองนี่คือความรู้สึก อาจจะไม่ได้ไปเอางานนั้นมาแบกไว้ แต่คือแบกความรู้สึกว่า เอ้ย คนนี้ทำได้ไหม คนนั้นคนนี้ก็ทำได้ไหม ถ้าจัดแจงแบบนี้หรือแบ่งรับความรู้สึกได้เก่ง เนี่ยสำหรับเลขนี้นะ ข้อดีของเลขนี้ก็คือ คิดอยากจะทำอะไร มักจะได้ลงมือทำและรักษาสิ่งนั้นให้คงอยู่ตลอดได้ เป็นมุมที่บางคนจะมองแค่ หนึ่งหกแปดอะนึกออกไหม เลขดังศาสตร์จีนนะ แต่สำหรับผมผมมองตำแหน่ง พอมองตำแหน่งผู้อธิบายแบบเนี้ย มันจะเห็นภาพได้ง่ายกว่าครับว่าเขาคนนี้เขาตัดสินใจประมาณไหน จุดด้อยของเขาคือแบกนั่นแหละ แบกความรู้สึกมันต้องให้ให้มันเกิดมันต้องโห แล้วงานเป็นหนึ่งหกด้วย สิ่งที่จะสะท้อนออกไปต้องเป็นหนึ่งหก หนึ่งหก แล้วก็ต้องตอบโจทย์ตัวเองคือหนึ่งหกแปด ก็ต้องใช้กำลังในการผลักดันให้มันเกิดขึ้นให้ได้ ถามว่าเหนื่อยไหม ก็คงเหนื่อยใจด้วยส่วนหนึ่ง แต่เขาไม่ท้อนะ เพราะเขาไม่ได้เป็นคนแบบเก็บงำจนแบบเครียดมากแค่ เอ้ย มันจะดีไหม มันจะอะไรไหม อืม ถ้ามันอยู่ในเส้นทางเขายังพอผลักดันมาไปได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในในมุมของผมนะ ผมถือว่าคนที่มีสองท้ายห้าท้ายเจ็ดท้ายเนี่ย ที่คุณกลัวกันว่าเออมันต้องแบก มันแบกแน่ๆแหละ แต่การแบกหรือการรับผิดชอบอะไรในในส่วนนั้น มันก็เพื่อตอบสนองตัวเองว่าเออโอเค ฉันทำได้นะ ฉันดูแลได้นะ อืม ฉันทำให้มันเกิดขึ้นได้นะ มันก็เป็นข้อดี มันก็ต้อง มันก็ต้อง balance กันว่าคุณชอบหรือไม่ชอบนะครับ อ่ะ โอเค นี่คือหน้ากับหลังนะครับ เรื่องเสริม เรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องของการเงิน ถ้าพูดถึงการเงินเฉพาะการเงินนะ หาเก่งมากครับ เต็มสิบผมให้สามสิบเลย มากกว่าสิบมากกว่ายี่สิบให้สามสิบเลย หาเก่งมาก วิธีการหาเยอะแยะมากมายช่องทางแล้วเจาะประเด็นว่าจะต้องหายังไงด้วยนะ เออ จะต้องอย่างนี้ อย่างนี้ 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 โอ้โห เรื่องหานี่ ไม่ต้องห่วงครับ รายได้ทางไหนก็หาทางนั้นนะไม่มีก็ไปเจาะมาให้ได้ เออ เรื่องรายได้นี่เก่ง ส่วนเรื่องการใช้จ่าย <laughs> ก็พอกัน ถึงจะมีหกหนึ่งหกที่บอกว่า เอ้ย ดูแลการเงินดี แต่ก็มีหกแปดและแปดสองที่ใช้หนักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็แบ่งก็คือหนึ่งเป็นสามส่วนนะ ก็แพ้ไปแล้วสองหนึ่ง <laughs> ใช่ไหม เออ แล้วเอาเอาเข้าใจง่ายๆ เพราะฉะนั้นควบคุมสิ่งที่ใช้ต้องเกิดประโยชน์สูงสุด นะครับบอกตัวเองครับ แล้วมันจะเก็บได้ <laughs> นะครับถ้าไม่บอกมันเป๋แน่เพราะมัน สองต่อหนึ่งใช่ไหมล่ะเลขใช้จ่ายมันเยอะกว่านะแต่ถ้าบอกตัวเองอย่างน้อยเอาตัวเองมันยึดไว้ จะใช้จะใช้ใช้นั่นแหละแต่ว่า อ๋อมันคุ้มถ้าไม่คุ้มไม่จ่ายดีกว่าจะได้รู้สึกว่าเอ้ยไอ้เงินที่จ่ายก้อนนั้นไปอ่ะ มันจะมันมีประโยชน์กับคนหมู่มากมันก็จะตอบโจทย์ตัวเองได้นะครับนี่เรื่องการเงินเนาะไม่ต้องซีเรียสครับ <laughs> ถ้าใครคิดว่าโอ้มันต้องเก็บเงินได้ไงไม่ต้องซีเรียสมันเลขมันสะท้อนแนวแบบนี้แต่มันหาเก่งไงก็แล้วแต่คุณชอบไงนะครับ ลำดับต่อมานะครับก็คือเลข เอ่อเอ้ยเรื่องของความรักอืม เป็นคนที่ดูแล take care ใจใส่ดีอืม ดึงดูดบุคลิกแบบนี้ดึงดูดบุคลิกภายนอกอย่างที่บอกว่าอยู่ด้านหน้าดึงดูดอยู่แล้ว ความรักก็เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ take care คนอื่นถ้าได้ชอบแต่ข้อด้อยก็คือ <coughs> แต่ข้อด้อยก็คือ ให้ระวังว่าถ้าเกิด คุมไม่ได้ แรงดึงดูดมันเยอะ มันจะดูดคนเนื้อคนนี้มาเยอะแยะมากมายคือคนคนเข้าหาคุณเยอะอยู่แล้วทั้ง หนึ่งหกก็สวยหกแปดก็ มวลชนสองแปดก็มวลชนใครๆก็เข้าหาใครๆก็ชอบคุณอ่ะนี่คุณต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังว่าเอ้ยจะต้องทำยังไงดีจะต้อง ดูแลอย่างไรเรื่องเนี้ยดูแลดีๆควบคุมตัวเองคิดพูดทำดีครับเดี๋ยวความรักที่ดีมันจะมาแต่ถ้าคิดพูดทำไม่ดีหรือว่าเป็นคนที่แบบ ในใจเป็นเชิงเจ้าชู้หน่อยอ่ะอันนี้ไม่ไหว <laughs> เลขกลุ่มนี้นี่ดูดมาหมดนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับอ่ะโอเคน่าจะครบถ้วนรอบด้านนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ เด่นการเงินเด่นการวิธีการคิดการทำงานการดูแลการ เข้าใจผู้คน นักการเมืองก็เหมาะนะ กลุ่มเนี้ย นักการเมืองก็เหมาะ ผมว่าเข้าถึงคนได้ง่ายภาพเป็นภาพชัดด้วยเวลาที่จะออกไอเดียอะไร นักการเมืองก็เหมาะ เลขมวลชนเป็นกลุ่มเลขมวลชนอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับส่วนข้อด้อยก็ตามที่บอกไปทั้งเรื่องการเงินการจัดหาจัดการความรับผิดชอบอะไรพวกนี้ถ้าดูแลได้ก็จบครับเลขบอกแนวทางคนกำหนดดีไลน์คือเจ้าชะตาคิดพูดทำดีครับ สิ่งที่สะท้อนออกมามันดีแน่นอนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันนะครับทำคลิปทุกวันอยู่แล้วเพราะตอนนี้ขอ ผมว่าผมทำเยอะนะนี่เก้าสิบกว่า มาอีกสามร้อยอ่ะ <laughs> ผมนั่งโอ้สามร้อย เป็น อี พี เลขสี่ตัวที่น่าจะไปถึงพันเกินพัน <laughs> นะครับอ่ะแล้วพบกันวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับชีวิตมากๆนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะ พรุ่งนี้เจอกันครับแล้วก็อย่าลืมชั้นเรียนนะครับพรุ่งนี้นอกจากจะเจอกันตอนหกโมงแล้วเราเจอกันต่อตอนหนึ่งทุ่มนะครับผม พบกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ